อรพิมตามหาพระสวามีในร่างชาย ขอให้พบท้าวปาจิตองค์ภูวนัยอรพิมตามรูปเปรียสวามีกนองเรียงปรอរួចដើររួព្រះស្វាមីដែលព្រាត់ព្រាពីគ្នាสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปียซาขแมร์เสราะแสรยืง ตำนานโยนีปีศาจตอนที่สี่อรพิมตามหาพระสวามีในร่างชาย ความว่า แล้วเดินหาพระสวามีที่พลัดพราก ด้วยจิตอยากจะสมหวังดังใจหมาย ขอให้พบท้าวปาจิตองค์ภูวนัย วอนเทพไทยให้พบกับขวัญชีวี ต่อมาเราก็จะแปลเป็นภาษากัมพูชาและก็พูดเนื้อความให้ตรงกับบทกลอนที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับจำปูตีบูนนะถ้าถ้าออกเสียงทางกัมพูชาก็ว่าบวนนะจำปูตีบวนถ้าเขมรสูงคือเขมรลือทางประเทศไทยก็จำปูตีบูนจะมีความหมายเดียวกันนั่นคือสี่ตอนที่สี่จำปูตีบูนคือตอนที่สี่ฮาวทาเรียกว่าอรพิมนะอรพิมตามหาพระสวามีในร่างชาย ถ้าเป็นภาษากัมพูชาก็อรพิมตามรูปเปรียสวามีกนองเรียงปรอนะฉะนั้นยืนก็หนึ่งบอกเปรរួចនិយាយជាភាសាកម្ពុជាថាអរពិមតាមរោព្រះស្វាមីนะកនងរៀងប្រុសរួចដើររួព្រះស្វាមីដែលព្រាត់ព្រាពីគ្នាដោយចិត្តចង់សំដោយពងប្រាថ្នាសូមអោយបានជួបនឹងស្ដេចបាចិតអង្គព្រះមហាក្សត្រ អង្វរអង្វរទេវតា អោយជួបនឹងប្រលឹងកែវជីវិតផង นะครับก็ จบตอนที่สี่นะ ตอนที่อรพิมตามหาพระสวามีในร่างชาย นะครับแล้วก็ติดตามตอนต่อไปเป็นตอนที่ห้า นะครับซึ่งเรื่องราวของท้าวปาจิตอรพิมนี่ยาวนะยาวมาก ถ้าจะให้น่า ฟังจริงๆก็ประมาณ สิบยี่สิบ ตอนแต่ผมสรุปมา เฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับเขากระโดงซึ่งมีต้นโยนีปีศาจอยู่บนยอดเขานะแล้วเราก็ เขียนเป็นตำนาน ให้เข้ากับ ต้นไม้ที่มีอยู่บนยอดเขากระโดงนะครับ คือผมก็ได้ เขียนให้มันกระชับให้มันสั้นขึ้นนะครับ